ในนามของ ขุนโจร เสือดาว
ดับ
ขุนโจรเสือดาว
ดับ
เสือดาว
ดับ
มึงไปเปลี่ยนชื่อได้ไหมเนี่ย ชื่ออะไรเนี่ย
ก็เสือดับไง ทำไม
และปี
มันดูไม่เป็นมงคล
กูจะไม่ดังก็เพราะชื่อมึงนี่แหละ
มันไม่ดี
เสือดาว
ดับ
แล้วมันต้องไปออกปล้นคู่กันตลอด ชื่อมึงสั้นเนี่ยต้องให้ชื่อยาวๆหน่อย
อ๋อต้องดูให้แบบว่ามันมีสักสองคำให้มันดูเป็นมงคลหน่อย
สักสองพยางค์
สองพยางค์
ชื่อนี่แล้วกัน
อะไรอะไร
ไอ้ดวงดับ กูว่ากำลังดีเลย
มันจะหนักกว่าเดิมนะพี่นะ
ไม่เข้าใจเลยป่ะ
ทำไมอีกอะพี่
ทุกวันนี้เนี่ยกูออกปล้นอยู่คนเดียว
อืม
แต่เพราะอะไรทำไมไอ้เด่นน่ะมันไม่เคยออกปล้นเลยมึงลองคิดดูนะกูไปปล้นเงินทองมาเดี๋ยวพอเจ้าทรัพย์เนี่ยไปแจ้งความ
อืม
ตำรวจจับตัวกูได้สุดท้ายกูติดคุกแต่คนที่สบายที่สุดก็คือไอ้เด่นมันไม่เคยออกปล้น ทรัพย์สินเงินทองที่กูปล้นมากลายเป็นว่าไอ้เด่นมันใช้สบายอยู่คนเดียว
เนี่ยผมมองเลยนะไอการเลี้ยงลูกเนี้ยแม่พี่เลี้ยงลูกลำเอียง และอีกอย่างนึงมีที่ไหนล่ะให้พี่เนี่ยมาอยู่ซ่องโจรใช่ไหมให้น้องชายออกปล้นมันไม่มีใครเขาทำกันหรอกจริงๆพี่เนี่ยมันต้องออกทำมาหากินออกปล้นแทนน้อง
กูจะปล่อยให้เป็นแบบนี้ต่อไปไม่ได้
พี่ต้องแข็งข้อกับแม่มั่งนะ
ไอ้เด่นเนี่ยมันเอาเปรียบกูชัดๆวันนี้กูไม่ยอม
มันเกินไป เอาไง
ถ้าหากว่าไอ้เด่นมันไม่ออกปล้น กูก็จะไม่ออกปล้นเหมือนกัน แต่กูข้องใจ
เอาไง
ว่าทำไมพ่อกับแม่ถึงปล่อยให้ไอ้เด่นมันไม่ออกปล้นมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้ว
ก็เขาตามใจไอ้เด่นไง
กูจะเรียกพ่อมาถามพ่อ พ่อ
เอออะไรวะ
พ่อ
แกอยู่หรือเปล่า พ่อ
พ่อดำ เอ้า
ไอเด่น
วันนี้พ่อดำอยู่ซ่องด้วยเหรอ
ดี ซ่องโจร
นั่นแหละ นี่จะไปตีกองยาวที่ไหนเนี่ยแต่งตัวอย่างเงี้ยพวกมึง
พวกมึง เฮ้ย นี่สมุนโจรกู
โจรอะไรใส่เสื้อหลากสีนึกว่าจะไปแห่กองยาว
มึงนี่ช่างพูดได้ไอ้ดับ
ก็ดูมันแต่งตัวเดี๋ยวมึงดูไอเดียชุดแดงมึงเขียนหนวดเป็นในจันหนวดเขี้ยวเลย
ไอ้ดาว โจรก็ต้องมีหนวดให้ดูหน้าเกรงขามสิวะ
โจรอะไร
มึงโวยวายอะไรนักหนาวะ
พ่อ ฉันไม่เข้าใจเลย ที่ฉันเรียกพ่อมาเนี่ยฉันอยากจะรู้ ทุกวันนี้เนี่ยฉันออกปล้นออกปล้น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 อยู่คนเดียว และไอ้เด่นน่ะฉันไม่เห็นมันจะออกปล้นบ้างเลย มันมีสิทธิ์อะไรอะพ่อ พ่อถึงไม่ให้มันออกปล้นเหมือนฉัน
เออ มึงพูดแบบนี้มันก็น่าคิด
จริงไหมวะไอ้ดับ
จริง
อันจริงๆที่จริงแล้วเนี่ยแม่มันสั่งห้าม
เลี้ยงลูกลำเอียงพ่อ
เอออย่าพูดแบบนั้นสิวะ เอาเป็นว่า พูดดีมีเหตุผล เดี๋ยวเรียกไอ้เด่นมาคุยวันนี้ยังไงมันก็ต้องออกปล้น
อ่ะพ่อพูดเองนะ
เอ้า เดี๋ยวกูจัดการเองเฮ้ยไอ้เด่น ไอ้เด่นเว้ย
เสียงปรบมือต้อนรับพระเอกคนของใจ
ไอ้เด่น
เพลงที่ชอบตกเป็นข่าว
เหรอ
สวัสดีจ้า
เปิดแอคเซนต์น้องเอ็ดด้วย
มึงไม่ต้องกลัวไอ้ดาว เดี๋ยวพ่อจัดการให้มึงเอง
ฉันไม่ยอมนะพ่อ
เฮ้ยใจเย็นก่อน
มันมีสิทธิ์อะไร เอาเปรียบกันชัด
ออกมายังหวานอีก
พ่อเรียกไอ้เด่นเสียงดังคงหิวกระมัง บอกมา ออกจากห้องครัวมีต้มข่าที่ลูกเตรียมมาให้มัม
โจรทำกับข้าว
วันนี้เด่นทำเต็มที่เพื่อหวังพ่อนี้กับน้อง
อาย
กินให้ เต็มที่อิ่มท้อง รสชาติรับรองเลิศล้ำรับรองอร่อย ถูกลิ้น เชิญพ่อมากิน สักคำเดี๋ยวเอาข้าวมาให้จ้ะพ่อ
กินสักคำเหรอ ไอเดรัจฉาน
เฮ้ย
พ่อ
ไอ้ดำ
โอ้ย โอ้ย
ๆเฮ้ย
เฮ้ย มึงตบหน้ากูเหรอ
เออ
ดีกูชอบ
ไปเตะจานข้าวทำไม
เฮ้ยเป็นลูกโจรอ่อนแองี้ไม่ได้
อ่อนแอได้อยู่วะคนเราก็ต้องมีความอ่อนแอกันบ้าง
เฮ้ย นี่มึงพูดกับกูแบบนี้เลยเหรอ
กูก็พูดกับมึงแบบนี้
<laughs> ดีไอเดรัจฉานกูชอบ <laughs>
จากเด็กดีกลายเป็นเดรัจฉาน
มึงชื่อเด็กดี
เออ
เปลี่ยนไหม
เปลี่ยนเป็น
เป็นเด็กเฮีย <laughs> เฮ้ย
อ้าวมัวแต่พูดหมาข้าไปแดกซะแล้ว จะกินเนี่ย
มึงจะเอามากินทำไมเนี่ย
มึงหยุดเลย
กูเสียดายของกูยังไม่ได้กินข้าวเลย
พ่อทำแบบนี้ทำไม
เห็นไหมพ่อ พ่อเห็นไหม มันไม่ออกปล้นอยู่แต่ซ่องโจร วันๆมึงทำอะไรบ้างวะไอ้เด่นทำกับข้าวโหเอ้ยมึงเนี่ยนะอ่อนแอชิบหายเลยกูจะบอกนะอย่างมึงเนี่ยนะทำแต่กับข้าว ทำความสะอาดเช็ดบ้านเช็ดซ่องเนี่ย จะเป็นผู้หญิงอยู่แล้วทำไมมึงไม่ออกปล้นบ้างวะ
ลืมไปแล้วหรือไง แม่เขาเคยบอกเอาไว้เขาไม่ให้พี่ออกปล้นพี่อยู่ที่นี่พี่ก็ทำกับข้าวไว้ให้ไง
มึงไม่ต้องมาอ้าง มึงเอาแม่มาอ้างทำไมมึงหลอกใช้กูให้ออกปล้นใช่ไหมมึงรอมาที่กูจะถูกตำรวจจับและทรัพย์สินเงินทองที่กูปล้นมามึงจะได้ไปใช้อยู่คนเดียวไงมึงจะได้สบายคนเดียวไง
เอ้ย ไอ้ดาว ก็กูบอกว่ากูจัดการเองไง
ฉันไม่ยอมนะพ่อ
มึงอยู่เฉยๆก่อน ไอ้เด่น น้องมันก็พูดถูก มึงเป็นลูกโจร โจรก็ต้องออกปล้นจี้ ถ้ามึงไม่ออกปล้น เอาที่ไหนแดกเลยไอ้ดาว
พ่อ
ฮะ ไอ้เด่นไอ้ดาวลูกกูสองคนมันเป็นลูกโจรทั้งคู่ ดูสิเนี่ย ไอ้ดาวปล้นคนเดียว แต่มึงอยู่ในซ่องโจรทำกับข้าวปัดกวาดเช็ดถูเฮ้ย ลูกโจร มันจะอ่อนแอแบบนี้ไม่ได้ มึงต้องออกปล้นเหมือนกับไอ้ดาว มึงไม่ต้องกลัวแม่มึง มึงต้องกลัวกูเป็นพ่อมึงเฮ้ย
พ่อ
ไอ้เด่น วันนี้ยังไงมึงก็ต้องออกปล้นเหมือนกับไอ้ดาวน้องมึง
ไม่เด่นปล้นไม่ได้ คำสั่งของแม่แม่บอกว่าไม่ให้เด่นปล้นดาวไม่ได้ที่ปล้นก็ปล้นไปยังไงเด่นก็ไม่ปล้นหรอกพ่อ
มึงไม่กลัวกูเลยอ่ะ มึงกลัวแม่มึงคนเดียวอ่ะ นี่เป็นคำขาดของกูนะวันนี้ มึงต้องออกปล้น
เด่นไม่ปล้น
มึงดื้อเหรอ ลูกแบบนี้กูไม่ชอบ มึงอ่อนแอมากเกินไป ไอ้ดาว
ว่าไงพ่อ
กูอยากรู้นะ ว่าเลือดไอ้เด่น มันจะสีแดงหรือสีดำ
ได้เลยพ่ออยากรู้นะจัดให้
พ่อเดี๋ยว
นี่ไงพ่อ
ดาว
พ่อเห็นเลือดมันไหม แต่ว่า เลือดมัน
ผมคิดว่าน้องล้อเล่นที่แท้เอาเป็นเอาตาย ยกมือขึ้นลูกเลือดไหล ช่างทำได้ใจดำทำแบบนี้ได้ยังไง
เห็นไหมพ่ออยากรู้ใช่ไหมว่าเลือดหัวมันสีอะไรอ่ะ
ดาว
สีอะไรวะ สีสมอนท่อนเหรอพ่อ
เขามีแต่สีแดงมีที่ไหนสีท่อนท่อน คนที่ไหน
จะเอาแบบนี้ใช่ไหม
นี่มึงมันดื้อ
วัน
มันลัน
โถ พ่อเขาจะมาทำแบบนี้ได้ไง
มึงดันทุรัง ล้อเล่น ขอบอก ไอ้เด่น
พ่อ
อย่าเปิดประเด็น ใจดำ
วันนี้ขอสู้ ยอมเสี่ยง
มึงเป็นอะไรไม่พอใจกูเหรอ
ทำไมอ่ะ
ก็พ่อเขาอยากรู้ว่าเลือดมึงสีอะไร
ไม่อยากจะเลี้ยงน้องรัก ทำให้ร้อนลน จนคิดหนักเสียดายความรัก ถลำนี่เจ้ามาพูดเลวไหลพูดออกจากใจควรจำวันนี้พี่จะสู้เจ้าจำไว้นะพี่อยากรู้เหมือนกันเจ้าอยากรู้ว่าเลือดพี่สีอะไรพี่ก็อยากรู้เหมือนกันว่าเลือดเจ้าสีอะไร
เอาสิวะ
จะฆ่ากูเหรอ
ดีแบบนี้แหละกูชอบ
เข้ามา
อยากสู้กับกูเข้ามา
ก็ลองดู
ลูกโจรมันต้องแบบนี้สิวะอ่อนแอได้ยังไง
เฮ้ย
เก่งมากเลยเฮ้ย
เฮ้ย
พ่อเดี๋ยว
เฮ้ย
หยุดนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงพระพุทธจากผู้แม่
แม่มา
อีเดือน
ทำไมไอ้ดำ
ของจริงด้วยเว้ย
อีเดือน
ทำไม มึงจะทำอะไรลูกกู
ทำไมอ่ะ กูเป็นพ่อมันกูทำไม่ได้หรือไง ก็ลูกมึงอ่ะ มันดื้อรั้น กูให้ออกปล้น มันบอกมันไม่ไป มันเชื่อแม่ และทุกวันเนี้ย ที่เลี้ยงมันมาได้ ไม่ใช่เพราะการปล้นหรือไงวะ
มึงหยุดเลย กูจะคุยกับลูกกู เด่น
ครับแม่
ตายแล้วไปโดนอะไรมาลูก
อ่อนแอว่ะ
ฮะ หน้าไปโดนอะไรมา บอกแม่สิลูก
ที่หน้าเป็นแบบนี้ เพราะว่าเจ้าดาว เขาใช้สันดาบตีหน้าเด่นจ้ะแม่
ว่ายังไงนะ ไอ้ดาว มันตีหน้าเหรอลูก
จ้ะ
ไอ้ดาว มึงคิดจะทำพี่มึงได้ลงคอเลยเหรอฮะ
ทำไมอ่ะ
ลูกแล้ว
นี่มึงตบหน้ากูอย่างนั้นเหรอวะฮะ
เฮ้ยไอ้เดี๋ยวไอ้ดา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 ว
เดี๋ยว โอ๊ย
ไอ้ดาวไอ้ดาวไอ้ดาว
ออกมา
ไอ้ดาวแม่
ดาวไอ้ดาว
กูบอกให้ออกไปอย่ามายุ่งสิวะ จะยุ่งทำไม
ไอ้ดาว
มันตบหน้ากู
แม่มึงไอ้ดาว
กูบอก ยุ่งไง
เรื่องของมึงแทงกันเลยตายไป ไอ้เลือดร้อนกันจังวันนี้
ตบหน้ากูเหรอฮะ
อย่า
ดาว
ดาว
เฮ้ยแล้วพ่อกูไปไหนวะเนี่ย
ที่หาอยู่ตรงนี้มาดูดิ อุ้ยผลักกระแทกบันไดด้วย ไอ้ดาว
พ่อแม่ตบหน้าฉันอะ
นี่แม่มึงบ้าหรือเปล่าเนี่ย
แล้วแม่มาตบหน้าฉันทำไม
เฮ้ยมึงตั้งสติก่อนที่ว่าไอ้ดาว
เห็นไหมล่ะ แม่เคยสนใจฉันบ้างหรือเปล่าไอเด่นมันไม่เคยออกปล้นเลยพ่อ วันนี้ฉันไม่ยอมถ้าหากว่าไอเด่นมันไม่ออกปล้น ฉันก็ไม่ออกปล้นเหมือนกัน
เออ เดี๋ยวจัดการให้
เป็นไง
อันนี้มึงนี่มึงมานี่มึงมานี่ อีเดือน มึงเห็นไหม เพราะมึงเนี่ย รักลูกลำเอียง ลูกถึงเป็นแบบนี้ไง
รักลูกลำเอียงอย่างนั้นเหรอ ไม่ใช่เพราะมึงหรือไง ที่ทำให้ลูกต้องเป็นแบบนี้ กูอีเดือน กูเสียลูกไปคนหนึ่งแล้ว กู จะไม่ยอมเสียเจ้าเด่นไปอีก เพราะมึง ที่ทุกอย่างต้องเป็นแบบนี้ ก็เพราะมึงคนเดียว
ใช่ ก็เพราะกูไง ในเมื่อกูสร้างความดีไม่ได้ กูก็เลยให้สุดขั้วไปเลย แต่ลูกกูเป็นโจร ก็ต้องออกปล้นจี้เหมือนพ่อ มึงจะห้ามลูกไม่ได้วันนี้ยังไงไอ้เด่นก็ต้องออกปล้น
ฟังคำกูไว้นะ ถ้ามึงจะบังคับ ให้เด่นมันออกปล้น มันจะเป็นโจร เมื่อกูอีเดือนตายแล้ว มึงเข้าใจไหม
กูก็อยากจะรู้ ว่ามึงมีชีวิตอยู่ แล้วกูจะบังคับมันได้หรือเปล่า
ไม่ปล้นหรอก
ไอเด่น กูขอยื่นคำขาด มึงจะออกปล้นหรือไม่ออกปล้น
อย่าลูก
ไม่ เด่นไม่ไป
ไม่ต้องไปเด่น
มึงจะออกปล้นหรือไม่
เด่นไม่ไป
จะไปหรือไม่ไป
ไม่ไป
ไม่ไปแม่มึงตายอะ
เดี๋ยว
เอาไง
พ่อ
อย่าลูก
แม่
เอาไหม
อย่า
มึงจะปล้นหรือเปล่าวะ
ได้ฉันยอมแล้ว ฉันยอมแล้ว
อย่าลูกเด่น
ฉันยอมแล้วปล่อย
ทำไมพ่อต้องทำขนาดนี้ด้วย
ไม่ลูก
อย่า
เกื้อสุดแขนมาเฉือนคอให้กูไม่
เห็นเปล่า
ได้รอมึงเล่น
แม่มึงตายนะ
แม่ยอมตาย
มึงเห็นไหม
พ่อ
ถ้ามึงไม่ยอมกูปาดคอแม่มึงแน่
อย่าเด็กยอมแล้วจ้ะ
เอาไง
แม่ยอมตายลูก
ดี
เด็กยอมแล้วแม่เด็กขอโทษ
ไม่
อย่าเชือดคอหอย ให้มึงได้เห็น จงทำตาประเด็น
พ่ออย่า
เสือดำไป
อย่าขอ แม่
อย่าลูก
เฮ้ย
แม่มึงจะตาย
ดาว
มึงไม่ตื่นเต้น
เอา
เอาไง ไอเด่นอย่าดื้อ มึงมองเห็นไหม มีดที่มือ กูพูดเป็นสื่อบอกซ้ำ
ดาว
เอาไง มึงจะปล้นหรือเปล่าวะ
อย่าลูก
เด็กไปแล้ว
ดี
ปล่อยแม่ก่อนสิ
แม
ทำข่นาดนี้เลยเหรอวะ
ตายจากไปเสียจริงๆนับว่าเป็นสิ่ง
กลัวแม่มันตายวะ
ไป
เหมาะสม ลูกอย่า ไปลงคารม ให้มันขยมเหยียบ ย่ำอย่าลูกเด่น
วันนี้ต้องไป
ไม่
เป็นโจร
แม่ไม่ให้ไป
อยากให้แม่ตนก็ตาย
เฮ้ย
มึงฆ่ากูเลย
บอกแม่จ๋า
อีเดือน
ลูกจำใจ
เฉยๆ
ไม่สนแม่ใคร จะคำนี่คือความรัก
ไม่ลูก
ของลูกจะผิด หรือถูกยอมทำ เด็ดไปแล้วจ้ะ
ถ้ามึงไม่ยอมแม่มึงตายแน่
ยอมแล้ว
ไอ้ดาว พามันไป
ไม่ต้องห่วงพ่อ เดี๋ยวฉันพามันไปฝึกปล้นเนี่ย
เด็ก
แม่
เฮ้ย
สัญญากับแม่
เฮ้ย
ว่าชีวิตรอดกลับมาแม่
ลาลูกลา
ไม่จำเป็นอย่าฆ่าใคร อย่าสร้างเวรสร้างกรรมกับตัวเองนะลูก
เด็กสัญญา เด็กสัญญาจ้ะ
พ่อแกจับแม่ไว้
กลับมาหาแม่นะลูก
เฮ้ยรอนะ
เฮ้ย
เดินกลับมาหาแม่
เพิ่งออกปล้นครั้งแรกเนี่ย
เดี๋ยวดูดูเองแม่
ไม่ต้องตื่นเต้น
ไปก่อน
เดี๋ยวกูเนี่ย จะฝึกงานให้มึงเอง มึงคิดเอา แค่มึงยอมออกปล้น กับแม่มึงต้องตาย มันคุ้มอ่ะ ไป
เดี๋ยวผมดูให้
กลับมาหา
ไป
เฮ้ย
แม่นะลูก
ออกปล้นเว้ย
คนสุดท้าย
เฮ้ย
ไป
เจ้าคน
เอาไป
ดูให้ ดูน้องด้วยนะลูก
ก็ต้องไปกับน้องดาวออกปล้น
เฮ้ย มึงอะไอเด็กเหี้ย
เฮ้ย
ไงวะ มึงไงชื่อมึงอะ มึงไม่ได้ออกปล้นนานมึงลืมกำพืชมึงแล้ว นี่เป็นโจรหรือดีดม้าเนี่ยมึงอะ ไป ไปเว้ยกูอยากปล้นเว้ย แม่งเอ้ยกูอยาก